วันนี้มารับน้องเนตรไปหาพี่นนท์ค่ะ ไปเซอร์ไพรส์วันนี้มีกิจกรรมทำด้วยกันค่ะ โดยที่พี่นนท์ไม่รู้เลยว่าแม่จะมารับน้องไปเป็นเพื่อน ทำกิจกรรม หลานสาวตัวอ้วนตุ้มตุ้ยนะคะ น้องเนตร อยากจะรับไปทำกิจกรรมขนข้าว ขึ้นจากนานะคะ ช่วยคุณตา สองสาว เดินมาเอากระเป๋ากัน สวัสดีค่ะ ไปหาพี่นนท์
วันนี้พี่นนท์อยู่บ้านเหรอ
วันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์พี่นนท์กัน
วันนี้วันอะไรเนาะ
วันนี้เป็นวันที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน รู้หรือเปล่า
ใช่ รู้
รู้ว่า ไปไหน
เดี๋ยวไปบ้านดูก่อนเดี๋ยวหนูเซอร์ไพรส์พี่นนท์
ฮะ พี่นนท์อยู่โรงเรียน
เดี๋ยวก็รู้
พี่นนท์อยู่โรงเรียน
เดี๋ยวก็รู้
<laughs> แล้ววันนี้มีกิจกรรมขนข้าวขึ้นจากนา ให้น้องเนตรไปช่วยพี่นนท์ขน ดีไหม
ที่บ้านเหรอ
ใช่ ที่นา
ที่บ้านนาอ้อย
ใช่ค่ะ
เย้ จะได้ไปบ้านนาอ้อยสักทีหนึ่งก็ดี
โอเค ไปกันเลย
ไปกันเลยวู้
สวัสดีค่ะเซอร์ไพรส์พี่นนท์ใครมา
เซอร์ไพรส์สิ
น้องเนตรไปนั่งข้างใน
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยววันนี้หนูจะไป
ไม่เห็นมีเซอร์ไพรส์อะไรเลย
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวหนูก็รู้หนูจะไปบ้านพี่เหมือนกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับน้องนนท์อีกแล้วนะคะ
กับนางเนตรค่ะ
วันนี้น้องนนท์จะมาขนข้าวกับน้องเนตรกับตาค่ะ นี่ค่ะ
นี่กองใหญ่มากเลยแล้วก็จะมีน้องหมาที่มาเล่น
ใช่ที่เราขน เล่นของสบี
วายเอาไปเก็บเลยลูก
มันเป็นของเล่นน้องแล้ว เฮ้ยให้น้องเล่นให้น้อง
จะให้เล่นทำไม
เก็บลูกๆเก็บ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 
อ้าวน้องหายไปไหน
เก็บลูกเก็บ
หนูก็เลยคิดเหมือนในการ์ตูน อยากลงมามันก็ลงมาสิ แน่จริงก็ลงโอ้ อย่าเลียหน้าไม่ให้เลียหน้าเลียมืออย่างเดียวไป นี่ นาอ้อยกำลังขนข้าวช่วยตาอยู่ ตาแผ่นนะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ ไปหาที่ลงก่อน โอ้ แล้วก็ถือไม้อยู่เนี่ย หนูก็ถือไม้อยู่นะ ก็ลงไปกันเลย นี่นาอ้อยค่ะหันหน้ามาหน่อย นี่
นี่มานี่ข้าว
ข้าวเยอะมากเลย พี่นนท์มาแล้ว นี่เลยพี่นนท์สุดยอดเทพ
ออกก่อนลูกออกก่อน เอามานอนไปใส่กางเกงไหมข้างหน้า
พี่นนท์ไม้อยู่นู่นไม้อยู่นู่น นี่ไม้ของพี่นะคะวางไว้อยู่
ไม่ โอ้ยที่เอาเขากูไปถิ่มเด้อเนาะ
พ่อฟ่อนเดียวกับพ่อ
นะ
จ้า
น้ำ ที่ไหนดอกเดี๋ยวไฟหลัง นี่ให้มันย้อนทั้งหนา
น้องเนตรมาเลย
เอา ไอ้นู่นตามนอกไป เนี่ย
มาเลยมาเลยน้องเนตร
มันที่เอานั่น
มา
มันที่เอาเช่ทั้งหลังไง
ไปเลยไปเลยอย่าให้หล่นนะลูกไปเลยไปเลยเดินไปข้างหน้าหนุนเดินไปเลยค่ะ
ของหนูล่ะ ของหนูล่ะ
โอ้ยไปกองเข่าคุณน่ะน้ำไปน้ำนองไป
เอา ไปดูน้องก่อน น้องจะทำเป็นหรือเปล่า
อ๋อมันมองไม่เห็นเลย
ไป
โอ้มาจาก
น้องเนตรมาค่ะ
เมื่อกี้พี่นนท์ทำอะไรก็ไม่รู้
ไปเลยเอาไปเทตรงนู้นลูก
แม่ตามน้องเนตไปเลย มีหมาสองตัวมาบังไว้อยู่
ไปลูกไปไปเดินไปเลย เดินไปเลยค่ะ
อย่ามายุ่งจ้ะ
นี่น้องนี่ขามานี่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  เอาข้างหน้าลง เอาเรียงไว้ให้ตาถอดออกเลยลูกถอดออก ถอดออก
ด้านหลัง
โอเค
เพิ่งเลิกเรียนมาเมื่อกี้ เจ็บ
ว้าวพี่นนท์ ไหวไหมคะ
ไหวเหรอ ไปหาอีกทางก่อน
โอ้คนขนงานคนขนข้าวช่วย เบาๆลูก ไหน
นี่ ตาทำนิดๆนะเดี๋ยวมันเข้า โอ๊ยหมา
<laughs> มาลูกมา
ทันตูดไหมล่ะ ทันตูดไหม โอ๊ยเตะน้องทำไม ดูด่า
<laughs>
ดูด่า
เดินเลยค่ะเอ้ยเก่งมากเลย
โอ้ เกือบล้มแล้วเนี่ย เนตรหมากำลังตามเนตร
อีกรอบนึงนะคะ ข้าวก็จะหมดแล้วเพราะคุณตาทำไว้ก่อนแล้วนะคะ เหลือไว้ให้หลานขนช่วยนิดเดียว
โอเคโอ้ทำไมทะลุเมื่อกี้เนี่ยนะ
<laughs>
ตาให้เลย เพราะว่าอันเดียวง่ายสุด อันที่สองยากอยู่นะ ถ้ามีสามอันกัดหำหนู
โอ้ย เทเลยลูกเอา วางใส่กอง
กัดหำพี่
เสร็จแล้ว เรียงดีๆนะคะน้องเนตรไปข้างใน โอเค เสร็จเรียบร้อย
ปัง ใครอยากไป ได้หน้าบักทุ่ง จะไปช่วยตาสิ
บ่ดอกดอกมันนั่นนี่มันตาเชี่ยนี่เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ว้าว อู้ แม่ตาเราไปชมตรงนั้น
ฝนสิตกกูบ่จักมัน
ตาเราไปชมตรงนั้นกันเหมือนไปท่องเที่ยวอ่ะ นะอ้อยตามมาเลย ว่าแน่บาลานี่เอง เกือบตกตรงนี้แล้ว วิ่งวิ่งแข่งกับอาร์ต ปักช่อง ปักไม่อยู่
ใจวิ่งแข่งกัน
เดียวเลย
<laughs> มาแล้ว
เอานี่ เอาที่ปักธงเราออกทำไมอ่ะหนูไม่ได้เอาอ
<laughs> มาลูกมา
อกพี่มันล้ม
มาเร็วๆมาเร็วๆหยอกกันเฉยเลย
ก็ไปเอง
<laughs> วิ่งตามพี่แล้ว
นอนเกือก
วันนี้น้องเน่มาทำอะไรคะ
มายก
มาขนข้าว
มาขนข้าวช่วยพี่นนท์แล้วก็ช่วยตาแผ่น
ช่วยคุณตา เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยนะคะ
<laughs>
ก็ถ้าใครอยาก มาก็คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวจะส่งอันนี้ให้เดี๋ยวจะส่ง
พี่นนท์มา
แผนที่ไปให้จุดหมาย ที่อยู่บ้านนี้นะก็
ด้วยทำดีๆเลย โอ้ยเหนื่อย
พี่นนท์นอนเกือกได้เลยนั้น
น้องเหนื่อยแล้วน้องไม่วิ่งกลับมาด้วย <laughs>
น้องเหนื่อยแล้ว
ไอ้ตัวร้าย ตัวร้าย ดูดื้อนะคะไอ้ตัวนี้ ไอ้เจ้ามามี
ไม่มาลุมหนูเลยอ่ะไม่มาลุมหนูเลยอ่ะ
ลุมพี่นนท์แล้ว ลุกขึ้นลูกลุกขึ้น
ไปดีกว่า
วิ่งไปหาตาไป ไปละไป <laughs> โอ้
หนูกลัวสีหลอดมากที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมมันจะหนูว่า
ย ท้องฟ้ามีเมฆไหมลูก
มีค่ะเต็มเลย
ท้องฟ้า โอ้โหวันนี้
นี่เหมือนดาบอะเอาไว้ชัก
ฟ้าครึมๆนะคะ
มึงไปเล่นหาอะไรเขาเนี่ย
<laughs> ว่าย สีหลอดเป็นอะไรลูก อ้าว
เป็นอะไรวะเนี่ย ไปแล้วก็
มาแต่มันเนี่ยมัน
ตรงนี้ลูกมา มันไปช่วยตาตีข้าว
นั่นน่ะเส้นขยำเนี่ยเร็ว
ยายหนู ตีด้วย
อะไรนะ
เนี่ยขยำกองฟางเนี่ย
เออ
แต่ว่ามันจะเกิดตีนอีเนี่ย
อะไรลูก ไป ช่วยตา ช่วยตา
ท่านเอาไว้อย่างเลี้ยวป่ามันเป็นฝนลิ้น
นั่น
<laughs>
จ้าจ้า แม่ฝน อ้าวอย่ามากดฉัน
ช่วยกันตีข้าวนะคะ ข้าวที่มันร่วง แล้วก็
ตีเม็ดเขาอะไรจะเป็นนั่นเบิ้งเม็ดนี่เม็ดเขานะ
ต้นเตี้ย ไม่ได้สัดส่วนกันนะคะ ก็เอามารวมๆกัน ตาก็ตีให้มันร่วงตรงนี้เลย
ตีคนละกอง
โอ้ ข้าว เม็ดข้าวเต็มเลย ปาร์ตี้ตรงนั้นเหรอ
ตีคนละกองละกองไป
อะไรสีหลอดมีอะไรคะ เด็กๆช่วยคุณตาทำนวดข้าวนะคะ แล้วก็เก็บข้าวจากขึ้นจากนา
จะเป็นพวงเลย รูดเลย
โอเค
สำหรับคลิปนี้น้องนนท์ได้มาขนข้าวนวดข้าวแล้วก็ตีข้าวครับ
เหมือนกันเล
นี่ตีข้าว
ย
โอเค
เสื้อนะอ้อยไม่พอดีเห็นพุงด้วย
คลิปนี้ก็ได้ชมการ
ดูหนูสิ
นวดข้าวเก็บข้าวของหนุ่มน้อยกับคุณตานะคะ
แล้วก็ สาวน้
ก็จะช่วยทำให้เสร็จ
อยเกี่ยวข้าว
สาวน้อยเกี่ยวข้าวเหรอลูก ขอบคุณที่รับชมนะคะ
ขอบคุณที่รับชมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe
กดแชร์กด subscribe ให้น้องนนท์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้ยเต็มหัว
ปัง
เอาตีเลยตีเลยลูก
ปัง
ตีเลย
ปังปังปัง
ปัง ปัง เดี๋ยวเราเอาข้าวโอ้ข้าวเลยแล้วเนี่ย
อย่าให้มันเลยออกมานะลูกนะ ฟาดแรงๆลูก
เอาออกไปข้างนอกเด้อเอาขันอยู่
เขี่ยเข้าไป เขี่ยเข้าไป
ตัว
โอเค
ตัว ตัว
พูดไป
ตัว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 
โอ้ให้มันไปกอง
วันนี้หนูสนุกมากเลย